ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ที่ได้ เลือกนะครับจังหวัดลำปางนะครับเป็นสถานที่การแข่งขันของ โรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ในส่วนของจังหวัดลำปางก็ขอขอบคุณแล้วก็ ยินดีต้อนรับ นักกีฬานะครับจาก โรงเรียนกีฬานะครับตลอดจน โรงเรียน นะครับที่มาจากต่างประเทศด้วยครับทั้งหมดก็ ก็ สี่ประเทศใช่ไหมฮะสิบกว่าโรงเรียนสิบสี่โรงเรียนนะครับอันเนี้ย นะครับก็จะถือเป็นการแข่งขันซึ่ง จังหวัดลำปางเราได้ประชุม
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่าน ผู้ช่วยผู้ว่าการนะครับเหมืองแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามของ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดลำปางโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ